วันนี้ฟ้าสีคราม ดอก ดอก เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ Nectarine มันออกดอกแล้ว เนี่ย วันแรกที่เห็นผึ้ง วันแรกของปีสองพัน เดือนกุมภา สองพัน เอ่อ สองพันยี่สิบสอง ผึ้งมาตอม เดือนกุมภาสองพันยี่สิบสอง ผึ้งเป็นวันแรกที่อากาศดี แล้ว พอดีเปิดผ้า เอาผ้าคลุมไว้ แล้วเขาก็ออกดอกต้น Nectarine วันนี้มีผึ้ง เห็นผึ้งไหมคะ ดีใจมากเลย ขอ สองสามวันหรืออาทิตย์เนี้ย ขออย่าให้เป็นน้ำแข็งเลยนะตอนกลางคืน เขาจะได้ติดลูก เพราะว่าดอกสวยมาก เหมือนดอกซากุระเลยอ่ะ เนี่ย ต้นเนี่ย เนี่ยไง เก็บรูปไว้ ต้น นี่ Nectarine Snow Queen พัน Snow Queen ดูสิ ผึ้ง สวยงาม วันนี้พัก ยายกุ๊กพัก พักแขน ไม่ได้ ขุดแปลงวันนี้ จริงๆไม่ได้ขุดอะไรมากหรอก เตรียม เอ่อ พรวนดินนิดหน่อย เพื่อที่จะ เมื่อวานนี้ปลูกมันฝรั่ง ปลูกมัน ปลูก ปลูกมันฝรั่ง ปลูกกระเทียม ปลูก เอ่อ ต้นไอ โตปีนอมโบ แล้วก็ วันนี้ก็เลยอากาศดี เนี่ย เป็น สองอาทิตย์กว่าละ ไม่เห็นแสงแดด ก็เลย โอ้ เป็นดอก ดอก Nectarine บาน ออกมาชม เนี่ย ฟางสั่งมา ยังคลุมไม่หมดเลย ก้อนใหญ่มากนะคะ ท่วมเท่าอกเลยนะ เห็นไหม ใหญ่มาก สูงเท่าอกเลย พอดี เขาแถมให้ ซื้อ ซื้อขี้วัว ซื้อขี้วัวมาใส่ มาทำ มาทำแปลง มาถม ถม ถม คือ จะไม่ จะไม่ขุดได้เทคนิคใหม่ คือเอา พวกปุ๋ยคอกเอามาถมถมสักประมาณเนี้ยสูงประมาณนี้แหละ ที่เห็นก็ ยี่สิบถึงสามสิบเซน ก็รอให้มัน ให้มันย่อยสลายแล้วเราก็จะปลูก จะปลูกจะปลูกผักปลูกดอกไม้ปลูกอะไรก็ได้เลยแต่ว่าต้องใจเย็นๆทำนี่แหละ เอามาถมสนามหญ้า เนี่ยดอกไม้กำลัง ดูสิ ดอกไม้กำลัง ออก เห็นไหมพออากาศดี ทุกอย่างก็เริ่ม ชีวิตเริ่ม จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ นี่จ้าดอกไม้แห่งปี ดอกไม้แบบ เอ่อนี่แหละ ดอกไม้ก็คือสัญญาณ เอ่อฤดูใบไม้ผลิ กำลังจะมา เสียงนกนี่ให้ดูพิมโรส เนี่ย ดอกพิมโรส ก็จะออก แรกๆแห่งปี จะเป็นดอกไม้ที่ เริ่ม เริ่มออกแรกๆ อันนี้คือพิมโรส พิมโรสจะเป็นอย่างนี้ พิมโรสยายกุ๊ก ดูสิเขาอันนี้ตรงนี้เยอะเลยนะเนี่ยย้อนแสงย้อนแสงย้อนแสงหน่อยนะ ย้อนแสงคืออยากให้ดูเพราะว่า <laughs> มันงาม อันนี้แดดจ้าหน่อย เดี๋ยวจะถ่ายตอนเช้าๆให้ดูอันนี้พอดี วันนี้ ตื่นมา ก็ล้าๆเหนื่อยล้าไม่ได้ออกตอนเช้าก็นั่งแชทกับน้องน้ำที่เชียงใหม่ ก็เนี่ย นั่นแหละ ออกเยอะเลยเห็นไหมจ้า เห็นไหมจ้า